ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ที่บ้านเข้า ชัยภูมินะคะ สาธุ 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 แนวกินหลายหลายมื้อนี้ ถ้ามะขามป้อม มะขามเทศ ค่ะ โอ้ย เขากับหมอลำสอดแจ้งคือเก่าหั่นล่ะ
ตี 2 ใช่ไหม
เออ โอ้ย โอ้
ขายของดีๆนะแม่ 100 ล้าน 1,000 ล้าน
แม่วะน่ะ สาธุ สาธุ
100 ล้าน 1,000 ล้านต่อปี
อันแม่เพิ่นได้หมกหน่อไม้มาฝากหัวหน้า หมกหน่อไม้กับต้มไก่ว่าซั่น ต้มไก่กับต้มไก่บ้าน ป๊าด อีแม่ได้แนวกินมาฝากลูกฝากเต้า นี่ อีแม่ร้านผ้าไหม บ้านเข้าชัยภูมิ
น้องมอด จุดธูป
อัน หิวข้าวบ่จ้าหัวหน้า หิวข้าวบ่ อันแม่เพิ่นต้มไก่มาฝากกับหมกหน่อไม้ บ่อยากบ่จ้า
บ่ทันได้อยาก
บ่คิดอยากเลย เอาแน่ มะขามเทศได้บ่นี่ เออ นั่น เห็นบ่ แม่จะได้หาข้าวสู่กิน อันนี้
ได้อยากตัก
อันจักหมก
มันสิลุยก่อนเหรอแม่
อันหมก หมก หมกหยังน้อจ้า โอ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้ จักสองหมกแน่
โอ้ย อย่าเอาไปหลาย เอาละหมกเลย แค่นี้มึงเอาหลาย
เอา ก็จะไปสู้แม่ยายเพ็ญกิน เออ ขอบคุณนะคะแม่ อีแม่จะเป็นใจดี ขอบคุณค่ะแม่ ได้แล้วนี่ สิไปกินแล้ว พร้อมไปกินแล้ว สุดไหมอีแม่จะเป็นงาม อ่อนซ้อน แม่อยู่ร้านมีผู้ตัดบ่สุดนี่ หรือว่ามีแต่ผ้า
เพิ่นก็ไปฟังสวดก่อนเด้อ
เอามือนั่น วัน
ที่ 2 สวดขึ้นสุดท้าย
คุณอาป้าดน่ากินจะมันหลาย อิ่มหนำสำราญ โอ้ย
ซ่าน้ำบ่แม่
ให้ลูกน้องไปขี่รถนำหาใบมะขามอ่อนว่า มันอยู่ไส
อยู่ข้างทาง ขอบคุณนะคะแม่
ต้มปลาใส่ไข่มดแดง
จ้า จ้าแม่ หนูได้แล้วล่ะหมก หนูจะไปกิน
เอาแม่ลามาแบ่งเอาใส่กล่องเลยเร็ว
อันจ้า
ต้มไก่ขวางไข่เต็ม
จ้าแม่ โอ๊ย หนูไปหาเอากะละมังมาใส่ก่อน
โอ้ย อย่าเอามาใหญ่ปานนั้น
ย่านว่าคู่กันเนาะ ขอบคุณค่ะ